มีผีเล่ร่อนแถวนี้ไม่ใช่พวกนี้นะ เรามาพร้อมรถ สัมภเวสี เราไม่ได้เตรียมอะไรมามันจะกลับเลย ได้ยินว่าอยู่ทางหน้า ที่พวกเรามา นั่นเรามาทางนี้กันอยู่ เพราะว่าหัวมันขาว ตัวอะไรน่ะ ตามไม่มาคาเมล่าแมน มันใช่ตรงนี้ปะ อยู่ฝั่งหนึ่งเหรอ มันจะฆ่าเราไหมเนี่ย สปีกเกอร์แมน อย่าเรายังไม่พร้อม เรายิงไม่โดนมันนะเอา บอกเลยว่าไงคาเมล่าแมน นอกจากสปีกเกอร์แมน มันน่ากลัวมาก เพราะฉะนั้นเราต้องโยนบอมเข้าไปในรังของมัน นั่นคือรังมันใช่ไหม มันมีบอมอยู่ มันมีระเบิด มันมาอยู่เต็มเลย วิ่ง มันอยู่นั่น เราต้องหา เราต้องกำลัง ลืมไม่เตรียมอะไรมาเลยเราเตรียมมาแต่อาวุธคน ที่เขาจะมาช่วยเราจัดการ ไม่เตรียมอะไรมาเลย มีสิ่งที่มีสี เราเสร็จสปีกเกอร์แมนมา นายจะเดินไปไหนน่ะ โอ้ยเชิต ฉันไม่เตรียมอะไรมา มันมันหันมาทางเรา ที่เรายืนอยู่ ฉะนั้น เราต้องเตรียมอาวุธพร้อมที่จะกัด แมวก็ไม่มาแล้ว เฉลงกระบอง มันอยู่ไหน แต่ก็พูดคือจุด โอ้โน โอ้ยนี่สปีกเกอร์แมนคุณ มันอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราต้องแอบในตึกสูง มันอยู่นู่น Holy shit จะลำแสงมา เพราะฉะนั้นเราจะต้อง แอบในเพราะฉะนั้นเราต้องฆ่ามันในที่สูง อย่างเช่นตรงนี้ มันเดินไปไหนจะเดินไปไหน หน้า เฮ้ย จะทำเราตาย มันกลับมาแอบเลย แกก็หลบไปตรงนั้นนะ แต่ข้าที่ มันเราต้อง โหเห็นหน้ามาแล้วอ้อ เราต้องส่งตัว ไปให้มันฆ่าก่อน แต่ฆ่าไม่ได้มันไม่มีตัวตน เพราะฉะนั้นไปโหลดมอดมาแป๊บ ไปโหลดมาแล้ว
เออ
จะใช้ข้าวไม่ตายนี้ดีกว่า ใช้ของว่าปราบผีเหมือนการเขียนเจ็ดดอส สปีกแมน จริงๆจะเข้ามาเลย
โอ้ยปันกูโทรไปไม่รับโอ้โห
นี่คือสิ่งที่ลบทุกสิ่งได้
สภาพ
สิ่งมีชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างฉันลบได้หมดแกก่อนนะ
เล่นมานานแล้วเล่นคนเดียว
อันนี้ก็ตามอยู่นั่นแหละ
ก็สร้างบ้าน
ภารกิจ
ต่ออะ
ก็สำเร็จ
สร้างสร้างเพิ่มอ่ะบ้านมันเล็กมากเลยกูไม่ได้เล็กเพราะคนนะเล็กเพราะหมากูเอาหมาเข้าบ้านอ่ะ
เออ
กูไปลากมากูไปลากมาโคตรไกลอ่ะปันมึงรอดูได้เลยมึงจะว้าว
เฮ้ย เฮ้ย what
อ่ะเดี๋ยวกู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 ขึ้นไปให้ดู
นั่นทำอะไรลงมาอยู่นั่นน่ะ
มึงเข้ามาเลย คือมันเยอะแบบ
What what
เยอะแบบมากๆอะ
what
คือกู
มันพร้อมที่จะกินเราอยู่ตลอดเวลา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูพาไปหาเพิ่มกูวิ่งไปไกลมากปัน
ฉะนั้นเราต้องวิ่ง มันไม่เห็นแล้วอะ
ก็ไม่ก็ก็ไม่ไม่ไม่ก็เซิร์ฟเนี้ยมันไอเนี้ยคือเซิร์ฟเนี้ย
What
skeleton มันเยอะกูเวลากูจะไปไหนกูก็เลยเอาหมาไปด้วยไง
มันเดินแล้วมันเดินแล้ว มันไม่เดินมาหาเรา
skeleton จะได้ไม่โยด
ดีอยู่ แต่เราต้องหยิบ อาร์ พี จี ไม่อยากใช้ท่าไม่ตายอะ มันมาจากดอนไงมันไม่สามารถใช้กับตัวนี้ได้ เราต้องหยิบ อาร์ พี จี ยิงใส่มันให้ตายอ้า แอบที่สูง
เนี่ยปันมึงดูมึงดูกูเขียนดิ
ชิปแล้ว มันอาจจะเดินมาทางเราอยู่ก็ได้
เนี่ยกูก็จะสร้างตรงนี้เพิ่มแล้วก็เดี๋ยวกูจะ ขุดขุดเนี่ยทำเป็นไดลงไปใช่ไหมแล้วก็ทำเป็นบ้านใต้บ้านใต้น้ำเอาปะ เอาปะเอาปะ
นี่ อาร์ พี จี ไม่เป็นไรเหรอ ไม่จริงนะ อาร์ พี จี เราเหลือหนึ่งนัด มันไม่เป็นไรเลย
มันนี่ไปแล้ว
นี่มันระดับเทพเจ้า
จริง
ไม่เชื่อเอาบอมไปกินมันอยู่ในนู้น
อ่ะกูก็กดตามปกติอะ
สำเร็จ ไม่สำเร็จเห็นไหม มันยังรอดอยู่อีก เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ปืนรัวยิงมัน ไม่ได้ผลเพราะฉะนั้น แดงมานี่ดิ ลิฟต์เปิดอยู่ลิฟต์เปิดอยู่ ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ กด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  ขึ้นลิฟต์มา เข้าประตูนี้ อยากฆ่าเจ้าแดงทิ้งเลย แต่ฆ่าไม่ได้มันไม่มีตัวตน เราฆ่ามันทิ้งไม่ได้ เราต้องจัดการเจ้าแดง เจ้าแดงกลัวไหม ไม่ นายก็เกะกะมากเลย ไม่กลัวแถมเกะกะมากอีกด้วย เอ้ย นี่นายจะ โหดเกินไปแล้วนะ นายไม่กลัวอะไรเลยเหรอ ใช่ แต่ว่านายคือผี เพราะว่าผีมันไม่มีตัวตน เปล่า เดี๋ยวเข้ามา อะไรเหรออะไรอยู่ตรงนู้นน่ะ แล้วมาทำอะไรกันลงไปกับเมืองเรา อุ้ยสีแดง ล็อกมันไว้กัน เฮ้ยเดี๋ยวกันลงไปเลยเหรอ แล้วก็สามารถเป่าสัมภเวสีอีกตัวหนึ่งไปได้เลย อะไรเนี่ย มันคืออะไรกันเนี่ย ไปไปดูก่อน ไม่ใช่ตรงนี้ สกิบดีดมดมดมเยอะ แล้ว แล้ว มันล่วงแล้ว ยังขยับอีก เพราะฉะนั้นเราควรลองบอมมันก่อนนะ ต่อยมันกัน ต่อยมันก็ได้เนี่ย ต่อยมันก็อีซี่เลยนะ ต่อยมันให้ตาย ไม่ต้องเปลืองกระสุนอีกด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยฆ่าเราได้อีก
โอ้ยเหี้ยเรือนว่ะ
มัน มันไม่จบไม่ สิ้นสักทีเลย มัน
ไอ้หน้าส้นตีน
โหดมาก อืมอืม อืมอืม เฮ้ย แปลว่าเราต้องใช้บอมจัดการ กับมันใช่ไหม เนี่ย
ไปไหน แบบไหน
บอม
อ๋ออันนั้นของกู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  กูกดกบเอ้ยไอ้เหี้ยเออเอาไปเหอะไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย
ตัวลมบอมนะ
กูยังไม่ได้ใช้
นั่นมันสามารถจัดการมันได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องลบมันออกจากเกมนี้
กูจับ
ไปดูกัน
เออเอาไปเลยกูเล่น
เจแดงหายไปไหนแล้วมันตายอ่ะ ก็ดีอยู่ไม่มีใครมารบกวน จบด้วย
ปันขุด <laughs> ปันขุด
เป็นตัวตายสกิบี้ สกิบี้ตาย เกมนี้มันจะไม่จบใช่ไหม หรือว่าจบแล้ว อะไร
ปันมาช่วยกูสร้างบ้านใต้น้ำ
ว้าว
เออเออเออเดี๋ยวกูแบ่งไม้ให้ เอ้ยเอ้ยเกาะกูแตกนี่หว่า
เย้เราผ่านแล้ว
ไอ้แล้วกูเอ็นชาร์จเกาะไว้ก็ที่มันเรียกว่าอะไรเรียกว่าข้ามเกาะไว้ แล้วเดี๋ยวกูไปขุดไฟ
เย้
ไอ้ที่ไอ้ที่ปันเอามาจากมาจาก
เย้ชนะแล้ว
ไอ้
เย้
ไอ้ไอ้
กดไลค์กดติดตามด้วย